สวัสดีค่ะ มาเจอครูจูนอีกแล้วค่ะครูจูนผู้การสายเปย์ครูจูนฟอร์ดปทุมครูจูนฟอร์ดออโต้แกลลี่ปทุมธานีเรียกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ซื้อรถซื้อกับครูจูนแต่พวกเราแถมเยอะ แถมจุกๆ แถมไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าแน่นอน100%พร้อมดูแลหลังการขาย ตลอดอายุการใช้งานของรถที่ท่านรักกันเลยวันนี้พามาชม มองแบบนี้ลูกค้าอาจจะมองไม่ออกว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ เพราะว่าด้านหลังมี โลบาร์แต่ทำไมไม่มีราวหลังคาด้านบน ใช่แล้วคันนี้เป็น 4 ประตู ตัวสปอร์ตนั่นเองเราใส่ roll bar ของ Wildtrak เข้าไป 4 ประตู ตัวสปอร์ตเรามี 3 รุ่นนะคะ รุ่นแรกก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาราคาจำหน่ายอยู่ที่ 939,000 บาท แต่ถ้าเป็นออโต้จำหน่ายที่ราคา 974,000 บาท ถ้าเป็น4คูณ4ที่เป็นยอดนิยมเป็นกระบะที่ราคาถูกมากนะคะ ราคาเพียง 1,059,000 บาทเท่านั้น 1059 นั่นเองนะคะ สีเทาดำสวยมากนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์เพราะว่าเป็น4คูณ4นั่นเอง นะคะ ไม่ว่าจะไฟนะคะ ไฟหน้ามีไฟ C-clamp นะคะ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะ ตัวนี้ ก็ครบๆจบๆให้กับลูกค้าเลย กระจังหน้าจะเป็นสไตล์สี กาไฟแบบนี้นะคะ ตะแกรงขนาดใหญ่ ล้อจะเป็นตัวนี้ถ้าเป็นตัว สปอร์ตจะเป็นล้อขอบ 18 ให้นะคะ แก้มข้างนะคะ จะมีคำว่า bi-turbo ใช่แล้วตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ มี ตัวแกะกระจกมองข้างก็เป็นสีกาไฟเช่นเดียวกันนะคะ มือจับสีกาไฟแล้วก็มีเบ้ามือเปิดให้ติดฟิล์มเซรามิกรอบคันให้เลย แล้วก็ติดกันสาดให้ ด้านหลังเรายังติด ตัว roll bar ของ Wildtrak ให้อีกนะคะ ตัวนี้ท้ายจะเป็นไฟ LED ครึ่งใบนะคะ แบบนี้เลย4คูณ4ตัวสปอร์ตนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถทักทายครูจูนมาได้ที่ 0 8 5 9 7 3 หรือแอปสีเขียวฟอร์ดปทุมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หาดูยากมาเลย หาดูยากมากเลย ถ้าเป็นตัวสปอร์ต4คูณ4สีเทาดำนี่แต่งไม่เยอะแต่ว่าใช้เน้นใช้งานนะคะ ก็ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ